สวัสดีครับบันทึกการเดินทางนะครับ วันนี้นะครับผมนะเป็นการเดินทางวันอาทิตย์ที่ 17 นะครับ 16ครับ 17 ดีกว่านะครับ เดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับตลอนทัวร์ไปสอนลูกค้านะครับ เกี่ยวข้าว ดำนาและเครื่องอบข้าวนะครับนะส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์นี้ ในวันนี้นะครับผมที่ 16 เราจะเดินทางจากนครปฐมจากร้านของเรานะครับ ตอนเวลา6 2 ทุ่มนะครับผม2 ทุ่ม 2 ทุ่มเพื่อเดินทางไปจังหวัดพะเยานะครับ ไปพะเยา นะไป ซ่อมเครื่องอบข้าวปลูกนะครับนะให้คุณพี่สมคิดที่พะเยานะครับอำเภอเมืองพะเยา เราถึงที่ตรงนั้นนะครับ ตอนออกจาก นครปฐมตอน2 ทุ่มครึ่งนะครับ3 ทุ่มถึงที่อำเภอพะเยาเนี่ยครับอยู่ที่ตี 5ไอตี 4:50บุบิตี 4:50นอนรออยู่ตรงนั้นนะครับ จนถึง6 โมงเช้า เข้า service ติดตั้งนะครับผมซ่อมบำรุงนะครับ เครื่องอบมีปัญหาคือ 1 ระบบจุดแก๊สจุดระเบิดนั้นไม่ทำงานนะครับ มีปัญหาไม่ทำงานเพราะเกิดจาก 1 คือหนูกัดสายไฟ 2 นะครับเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทำให้ระบบ control ไหม้นะครับผมทำให้ต้องซ่อม ตัวเซ็นเซอร์นั้นเสีย เราเลยต้องเปลี่ยนระบบใหม่นะครับ ให้เป็นระบบ กึ่งอัตโนมัตินะครับ ให้ลูกค้าใช้งานระบบแก๊ส LPG ให้ได้ใช้งานได้ครับผม ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม7 โมงครึ่งนะครับเสร็จ จากนั้นเดินทางต่อไป จังหวัด เชียงรายนะครับผมนะจังหวัดเชียงรายนะอำเภอพานนะครับ ไปสอนลูกค้านะครับคุณพี่สมจิตนะครับผมเอ้ย เจตพินิษนะครับ เจตพินิษนะครับ สอนการใช้รถเกี่ยวอะครับขับรถเกี่ยวนะแต่ตรงนี้ผิดพลาดตรงนี้ว่าเรานัดกันแล้วนะแต่ลูกค้ามีธุระด่วนนะครับ มาลืมแจ้งเรานะครับ เราก็เลยไปได้แค่สอนไม่ได้เกี่ยวนะครับ ติดธุระด่วนมากๆไม่สามารถเกี่ยวได้นะครับภายในทั้งวันก็ไม่ได้นะครับ ผมนะเขาก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นว่าสอนธรรมดากันแต่เขาเกี่ยวเองนะครับโอเคจบนะครับ เรามาตามนัดแล้วนะครับ แต่ลูกค้าไม่ว่างก็ถือว่า ผ่านไปนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะ R131 นะครับรถอุ้มนะครับผมนะ เครื่องยนต์ดีเซล 13 แรงม้านะครับ สอนทำความสะอาดสอนสวิตนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะถึงตรงพะเยาเวลานะครับผม 10 โมงครึ่งนะครับผม นะ ออกจาก อำเภอออกจากพานนะครับ เชียงรายเนี่ยตอน 11 โมงนะครับ เดินทางต่อสู่ลำปางนะครับ ลำปางไปสอนพี่เดวิดนะครับ นะแล้วก็พี่เซงเกอร์นะครับเป็นลูกค้านะครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนะ ทำร้านอาหารอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็กลับมา ทำนานะครับชิวๆนะอยู่บ้านนะครับอยู่ที่อำเภอสบปราบ อยู่ตรงด่านเนาะ แล้วก็เข้ามา service แล้วก็ใบตัดหักนะครับตอนแรกคือใบตัดหัก นะครับอาจจะชนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยตอนขนย้ายนะครับก็ส่งใบตัดมาเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับแล้วซ่อมบำรุงสอน พี่เดวิดนั้นซ่อมบำรุงนะครับผมเรียบร้อยจากนั้นก็ลงเกี่ยว เกิดอุปสรรคหลายด้านนะครับ1ใบตัดหัก2นะครับ ฝาประกบท่อส่งข้าวปิดไม่สนิทนะครับผมนะ อะไรดีกว่า แล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับผมก็คือรถตีลังกานะครับผมรถคว่ำนะครับรถเกียร์คว่ำนะครับเกี่ยวข้าวได้2อุ้มนะครับผมนะคุณลูกค้าปีนคันนาและคว่ำนะครับผมนะก็มีอุบัติเหตุแต่ก็ปลอดภัยไม่มีใครบาดเจ็บนะครับแล้วก็รถกลับมาใช้งานได้ปกติ นะครับก็สอนมาเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวข้าว จะเป็นข้าว เหนียว อยู่ตรงนั้นถึงตรงนั้นตั้งแต่บ่าย 3นะครับผมบ่าย 3จนถึงราวๆ 6:30นะครับผมนะ ตั้งแต่บ่าย 3ถึง 6:30นะครับผมสอนใช้งานอยู่ตรงนั้นนะครับผมเสร็จจากนั้นเสร็จสับก็ได้การทำการลากลับนะครับแล้วพบกันใหม่อีกทีที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนะคุยกันว่าเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงข้าวผมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราก็โอเคตามนี้นะครับผมนะ คุณพี่เราใจดีมากน่ารักมากนะครับ เป็นลูกค้าที่ใจดีและน่ารักมากๆนะครับคุยง่ายนะครับเข้าใจว่า สินค้าเป็นมือสองมันก็ต้องดูตรงไหนปรับแต่งยังไงบ้างนะครับนะแล้วก็คุณพี่เดวิดก็เก่งนะครับใครอายุ70กว่าแล้วนะครับผมก็ยัง เก่งมากๆแข็งแรงนะครับรถคว่ำนะครับตีลังกามาได้นะครับผมไม่เป็นอะไรนะ ก็เป็นห่วงกลัวจะเจ็บเหมือนกัน ออกจากตรงนั้นเสร็จเดินทางกลับสู่ตอนแรกเป้าหมายคือจะไปกำแพงเพชรนะครับไปติดตั้งตู้อบแต่เปลี่ยนแผนใหม่นะครับยิงตรงกับนครปฐมร้านก่อนนะครับก็เลยออกจากตรงนั้นนะประมาณ 6:30นะครับวิ่งตรงสู่นครปฐมเนี่ยใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงนะครับผมนะ700กิโลเมตรเนี่ย นะครับถึงเวลาตอนเที่ยงคืนครึ่งพอดีนะครับผมนะ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยก็คือเป็นเวลา 7:45นะครับลุยทำงานต่อนะครับวันจันทร์นะครับผมเรามีงานส่งมอบนะครับ ตู้อบข้าวนะครับที่ จังหวัดราชบุรีนะครับของศูนย์ เป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลชำแหละนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี นะครับโอเควันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ